สวัสดีครับ พบกับข่าวประชาสัมพันธ์ประจำสัปดาห์สรพ 6 รายงานโดยนายแทนจอมกระโทก นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ผลการปฏิบัติงานประจำวันที่ 3-7 เมษายน 2566 ดำเนินการรับคำร้องจำนวน 9 ราย ลูกจ้างเกี่ยวข้อง 12 คน จำนวนเงิน 507,367 บาท พนักงานตรวจแรงงานดำเนินการให้ลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายจำนวน 5 ราย ลูกจ้างเกี่ยวข้อง 5 คน จำนวนเงิน 115,043 บาท วันที่ 3 เมษายน 2566 เวลา 15 นาฬิกา นางการสุพัฒน์สุขสวัสดิ์ ผอ.สรพ 6 มอบหมายให้นายสรายุทธลีลาปิยวัฒน์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ นายสักกรินทร์ช่วยชูฤทธิ์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนายพิรพลเฮงเจริญสุวรรณ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ตรวจคุ้มครองแรงงานและความปลอดภัย ณ โครงการก่อสร้างศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล กรมอู่ทหารเรือ ถนนอรุณอมรินทร์ เขตศิริราช กรุงเทพมหานคร การตรวจพบว่ามีการปฏิบัติตามกฎกระทรวงกำหนดมาตรฐานในการบริหารจัดการ และดำเนินการด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน พร้อมเน้นย้ำให้นายจ้างนำไปปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ซึ่งนายจ้างรับว่าจะนำแนวทางไปปฏิบัติต่อไป วันอังคารที่ 4 เมษายน 2566 เวลา 9 นาฬิกานางสาวกาญจนา พูลแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานเปิดการประชุมชี้แจงแนวทางการปฏิบัติงานของพนักงาน เจ้าหน้าที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานตามระเบียบกรมว่าด้วยการตรวจแรงงานและการดำเนินคดีอาญาผู้กระทำความผิดตามกฎกระทรวงคุ้มครองแรงงานในงานประมงทะเล พ.ศ. 2565 พ.ศ. 2566 ให้สอดคล้องกับกฎหมายที่เปลี่ยนแปลงไป ทั้งนี้นางการสุพัฒน์สุขสวัสดิ์ ผอ.สรพ 6 พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมรับฟังการประชุมชี้แจงผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้องประชุมสรพ 6 วันอังคารที่ 4 เมษายน 2566 เวลา 13 นาฬิกา ว่าที่ร้อยตรีสมศักดิ์พรหมดำ รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมรับฟังปัญหาอุปสรรคในการทำงาน และขับเคลื่อนการทำงานร่วมกัน โดยมีผู้อำนวยการสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กรุงเทพมหานครพื้นที่ 1-10 และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กรุงเทพมหานครพื้นที่ 5 ดินแดง กรุงเทพมหานคร ในการนี้นางการสุพัฒน์สุขสวัสดิ์ ผอ.สรพ 6 ได้เข้าร่วมประชุมและนำเสนอปัญหาและอุปสรรคในการทำงานอีกด้วยสรพ 6 สร้างการรับรู้จำนวน 2 เรื่อง 1 เรื่องการเหมาค่าแรง 2 เรื่องย้ายหน้าที่ของลูกจ้าง ผ่านช่องทาง Facebook สรพ 6 มีผู้ติดตาม 1,618 คน ผ่านช่องทาง LINE แอปพลิเคชันจำนวน 13 กลุ่ม สมาชิก 132 คน ผ่านช่องทางเว็บไซต์สรพ 6 มีผู้เข้าชมระหว่างวันที่ 3-7 เมษายน 2566 จำนวน 4,278 ครั้ง นายแทนจอมกระโทก นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการรายงาน ผู้ที่สนใจสามารถคลิกรับชมรับฟังข่าวสารได้ทางโทรศัพท์ ไลน์ เฟซบุ๊ก และยูทูบสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 6